สวัสดีครับพบกับช่อง 404 TS อีกแล้วครับ
เราเลยหลวงไอ้โย
วันนี้ผมก็จะมาเล่นแบบ Work at a Pizza นะครับ
นี้ เองติดป่าเองติดไป โยเองติดป่าเองไปโยถึงเราเองหลวง
ซึ่งเป็นแบบเก่าแล้วแหละ แล้ววันนี้ผมจะมาเก็บตังค์อัปเกรดบ้าน
เองหลวง หลวงครอบครัว หลวงว่าหลวงให้เราเรื่องเรื่องหลวงนะ
ให้เป็นบ้านสุดขั้นเทพนะครับ มาเริ่มกันเลย
หลวงเนี่ยที่ไปร่ำไปร่ำโยแต่ว่าไปว่าไม่ล้างเดือน
ผมจะเป็นคนส่งพิซซ่านะครับตามรายชื่อนี้เลย
ไอ้โย
เริ่มจากกลุ่ม A ก่อนนะ มี
ฟองใจ
A1 A3
เรื่องลงลงก็นั่งไปบ้านก็ไปดู
3 กล่องเดี๋ยว A1 1 กล่อง
เดี๋ยวตีไปโรงเรียนตีไปถึง
มันเหนื่อย
มา
แกนี้เนี่ยบ้านแกจะบนต้องไปเลยเจนา
พิซซ่ามาส่งแล้วครับ
นี่ว่าฉันประสบการณ์ในรักอยู่จังเลย
โอ้ขอบคุณมากเลยครับ คุณเป็นคนดีมากลืมไปเลยครับหน้าที่ของผม
เมื่อแกบนนั้นแต่แกดูนะต้องลาได้มาแต่ต้องนั่งเลยนี่แกบายใจเจ
เออ
จริงเลย
A ต่อไป A3 A3 นะ A2 ไม่มี
เดี๋ยวนี้ครอบครัวหลงหลงเรื่องเรื่องลงลงทุกสิ่งหลายเรื่องหลายอย่าง
อ๋อ พิซซ่ามาส่งครับ
เราไปแค่กับครอบครัวเจ้าเดียวมันออกเอง
ขอบคุณครับ อีกกล่องนึงครับ โอ้ไม่อีกขวดนึงครับ
ก็ ไอ้พวก
ขอบคุณครับ
ตอนนี้มันไม่ออนไลน์จะเอาอะไร
โอเคทุกคนผมได้เงินมาเพิ่มแล้ว ไปกัน
แต่ไม่ดีว่า
ต่อไปคือ B
เพื่อลูกทำงานอยู่เลยว่าแล้วไอ้เจ๊ไอ้ส่งคือไหนมั้งไอ้ส่งเลย
B1 B2 B5 เดี๋ยว B5 อันนี้ B6 อันนี้ B5
อะไรนะ
พิซซ่ามาส่งแล้วครับ โอ้โหขอบคุณมากเลยครับ เดี๋ยวนั่นตัวอะไรอ่ะ
มา ไอ้ยังมาตอนนี้หรอ
ไม่ยัง
เดี๋ยวต้องค่ะ
ต่อไปก็ B2 คน B2 B1 โอเค โอ้นี่บ้านผมนี่ เฮ้ยนายฉันไม่ส่งพิซซ่า
เขามั่ง
เออ thank you นะ อีกกล่องด้วย
โลกไปจะเป็นหนังมือเดียวว่าไปเจ๊
โอ้ thank you นะ โอ้ไปแล้วสิ B1 B1 ง่ายง่าย
เดี๋ยว
เอ๊รับหน่อย
มันก็จะนอนแล้ว
โอ้ thank you โอ้ thank you C3 C3 ทุกคนไปกัน
เดี๋ยว
แอบดูรถกว่าสวยดีนี่น้องชาย บาย
เออเปิดวันที่12
C3 C3
ที่ต้องจำนวนเรือละไม้เออเบื่อ
ผมอ้อมอย่างนี้ได้เนี่ย
ว่าเจ้าเขาเปิดจริงๆเรียนอยู่หลายวันมากันแต่ว่าสักวันเดียวมันถึงว่า
มา พี่ทำไปตรงนี้ครับ Thank you Double thank you โอ้ขอเข้าไปในบ้านหน่อยโอ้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 
เดี๋ยวย่า
โอเคไปเอาต่อทุกคน
นั่งใจเย็นโยนเกี่ยวกับดอกอันนี้แก
น้องแสนแล้ว โอ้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  มา ไม่มีออเดอร์แล้วเหรอ เราไม่มีออเดอร์แล้วเหรอเนี่ย อ้าว อ้าว เปปเปอโรนีเหรอ โอเค เดี๋ยว ไม่ผมไม่อยากเป็น เอาเป็นว่า โคล่า หนึ่งขวด โอเคทุกคน โอ้ของขวัญ ฉันไปส่งเอง B5 เหรอ ได้ โอเค เดี๋ยวผมไปทำงาน ส่งวัตถุดิบดีกว่า เดลิเวอรี่เยอะเลย มาส่งโค้กครับ ไม่มันน้ำมะนาว โอ้ขอบคุณมากเลยครับ ให้นายสั่งแล้วนะ สั่งอีกหน่อย ไปทุกคน ไปส่งวัตถุดิบกัน
อ๋อ
Run run
เดี๋ยวนี้
run มากดรัวๆเลยทุกคน มา
ใช่ค่ะ
เร็วเลยก็ได้
เลยค่ะ
อีก10วิ10 9 8 7 6 5 4 3 2 1และกระสุนโอเคโอเค
อ๋อค่ะพี่ค่ะ ได้ได้ค่ะ ก็คือเพิ่มขึ้นกับเพิ่มกับ
เอารถ
100 กว่าบาท
เฮ้ยเอารถมาหน่อยดิ
แยกกันนะคะ
มา
ได้ค่ะ ค่ะพี่ซีเรียสค่ะ
ถอย
ได้ได้ค่ะได้ค่ะ
เฮ้ยเพิ่งปีดี โอเค
เดียวต่างๆ
มาเอาใส่เกือบหมดเลยก็ได้ เหลือไว้สัก15 อัน
อยู่บ้านขนมไม่มีไปกินพรุ่งนี้นะเดี๋ยวมาม่าไปที่อยู่บ้านนี่ขนม
โอ้ โอ้
เผื่อเลยอ่าง
ผมว่ามันดูน้อย โอเค ต่อ
เออข้างบนนี่ใช้วัดอยู่ข้างบนนะ
ต่อเลย
ใช้วัดไม่มาเห็นยังใช้วัดใช้วัดนะ
อยู่ข้างบนไม่
โอ้โอ้โอ้
ข้างล่างที่ยังอยู่ตรงนั้นรู้สึกว่า
อยู่ข้างบนเลย
แกจะมาช่วยฉันเหรอ เปล่าประโยชน์นะ โอเคผมรีบขับรถไปเลยดีกว่าเฮ้ย ไอ้เงา ไม่เป็นไร แกตาย เฮ้ย ไม่เป็นไรทุกคน แต่ผมยกอันนี้เอง มันก็แค่ขับรถ มันก็ยังเลย เฮ้ยแล้วฉันจะทำงานหาเงินแกไม่เห็นบ้างเลยเหรอ เฮ้ย
แล้วเออร่างมือกับรุ่น อืม
ทุกคน เดี๋ยวเฮ้ยอย่าเพิ่งไป
อืม
ไม่หน่อยเลย
เอาบนนี้สิวะ
โอ้
จ๋า ทำอะไรนะ
ไม่มีอะไร
โอเคสถานการณ์เริ่มเงียบลงเรื่อยๆทุกคนโอ้โหได้ของขวัญไปแล้ว เดี๋ยว เฮ้ย เดี๋ยวผมได้อะไร เอ๊ะ ทำอะไรของแกเนี่ย อ๋อ
อะไรนะลูก
ถอยหลัง โอเค
อะไรคะ
เดี๋ยวเมื่อกี้ผมได้อะไรแล้วอ่ะ
ตัวแม่ดู
ดูอะไรนะ
อ๋อที่เขา
เดี๋ยวดีกว่า
ทำช่อง
โอ้ผมได้โคมไฟ
มันต้องดู
ไม่เอาค่อยคุยโทรศัพท์ลูก
ถอยหลังไป โอเค อ้าวอีกนิด
มือเก็บหรือยังลูก
นึง
มือเก็บหรือยัง
โอเค
มือเก็บหรือยัง
มาโอเค
นี่ขยะเดี๋ยวขึ้นมา
ฉันขอขับ แกไปแล้วเหรอ ไปเร็ววัตถุดิบ โอเค ผมว่างานนี้มันดูแย่นะผม ดีรับเลี่ยดีสุดแล้ว
มันจะสวยไหม
ก็ยังไม่มีออเดอร์ เอ๊ะ ทำอะไรของพวกแกเนี่ย อบก่อนดี เอ้า เดี๋ยวลืม แล้วก็ใส่ เอ๊ะไม่หมดแล้ว โอเค แล้วก่อน เอ๊ะ ช่างเถอะ เดี๋ยวมันอบเสร็จแล้วโอเคเสร็จแล้ว เดี๋ยว
แต่ป้าก็ไม่รู้ไง
ชื่อไม่ใช่ แป้ง99โอเค
ผมไม่เอาใช้มาที่เอ๋
เอาใหม่
ขึ้นมา
เอ๊ะ ออกหน่อย เอาใหม่ทุกคน มาคราวนี้ จะทำยังไงกับนี่ดีผมกินไม่ได้เลย ไหวไหม อ๋อ โอเคสุกแล้ว อันนี้ อันนี้เหรอ ถ้าจะ มันดูรกไปหน่อยอ่ะ ก็ไม่เป็นไรเลยนะ โอ้ยเดี๋ยวแมลงกินหมด รอไปนะทุกคน โอเคเรามาดูวัตถุดิบกัน มีเยอะอยู่ไม่ต้องแล้ว
ดาวิจารณ์เลย ต้องดัง
เอาเร็ว
ดัง
เอ๊ะ
ก็ได้เลยไม่ได้เลย
เดี๋ยว แป้ง ผมไม่ค่อยเหมาะกับงานนี้เท่าไหร่โอเคมา เราจะลองไปอัปเกรดบ้านกันนะ โอ้โห เอ๊ะ ทำอะไรของแกเนี่ย เดี๋ยวผู้จัดการ อยากจะ
เพิ่นเดือนนี้เขาหามา
อ้าวพวกเนี้ย
มาแล้วเก็บบ้านกันทุกคน
เออพวกเนี้ยดีไม่แพงเลย
บ้านเขามีอ่ะ
ใช่
ดิบสักครั้งสองครั้งคงดี เย้ โอเคได้ตังค์แล้ว เนี่ย โอ้ยบ้านยังอ่อนๆกระจอกอยู่ อ๋อ ดูไม่ดีเลย มาอัปเกรดบ้านกันทุกคน โอ เค ได้บ้านใหม่สักที โอเคทุกคน สำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe สำหรับวันนี้มีแค่นี้ครับบ๊ายบายสวัสดีครับโอ้ตัวอะไร